สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฟิล์มค่ะ
ฟิลค่ะ
รู้ไหมวันนี้ฟิล์มกับฟิล์มจะมารีวิวสกุชชี่อะไร
ไม่รู้เลย
ฟิล์มรู้นะคะเพราะน้องฟิวยังไม่เห็น
นี่รีวิวผ้าสกุชชี่ผ้า
ไม่ใช่และนี่เลยสกุชชี่ตัวใหม่ของ Puni Maru นะคะ
ไม่รู้
ไม่รู้ นี่นะคะก็เป็นสกุชชี่ตัวใหม่ของ Puni Maru ค่ะ คือ Puni Maru Jumbo Bakery นะคะ ชิ้นนี้ก็จะเป็นตัวปังหนอนแบบชิ้นใหญ่มาก ชิ้นใหญ่เท่ากล่องนี้เลย
แล้วอันนี้คืออะไรแมว
เป็น หน้าของสกุชชี่นะคะ เขาก็จะเป็นไส้เป็นหน้าแมว นี่
ใช่หรือไม่
แล้วก็เขียนว่า Big Cornet นะคะ
Big Cornet
แล้วก็ ใช่ ตัวแพ็กเกจนะคะ ก็จะเป็นเหมือนเป็นร้านเบเกอรี่เห็นไหม เป็นหน้าร้าน แล้วก็จะเห็นเป็นตัวสกุชชี่ด้านในตรงนี้ แล้วก็หน้าแมวเพื่อนๆก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ เพราะอยู่ข้างในตรงนี้ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นตัวสกุชชี่ punimaru.com แล้วก็โลโก้ แล้วก็ตัวสกุชชี่ค่ะ
เดี๋ยวมาแกะกันเลย
แกะเลยนะ
โอ้ยอยากสัมผัสจัง
ฝั่งนี้ก่อน ชิ้นใหญ่มาก
รู้ได้ไง
พี่แอบแกะแล้ว นี่
โอ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแกะตรงนี้ก่อน
ไม่ใช่แกะ นี่ก่อนที่น้องฟิวจะแกะต้องโชว์ตรงนี้ก่อนเลย เขียนว่า Puni Maru Jumbo Bakery สกุชชี่นี่นะคะ เป็นสติกเกอร์
แกะได้หรือยังอ่ะ
แกะได้แล้ว
น้องฟิวรอแมวนะคะ โอ้ เก็บซองเก็บ
เหมือนกลิ่นกาแฟเลยอ่ะ
กาแฟ <laughs> เข้มข้นมาก
ตัวสกุชชี่นะคะ ก็ใหญ่มากเลยใช่ไหมฟิว
เท่าข้อศอกของฟิวเลย
นี่เรามาโชว์ให้เพื่อนดูก่อน ใหญ่อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ รายละเอียดสวยมาก
นี่น้องฟิวเปิดเผยตรงนี้ให้ดู ตริงแมว
เป็นหน้าแมวนะคะ สวยมากเลยใช่ไหมเพื่อนๆ เพื่อนๆคงจะตกใจว่าออกมาตอนไหนนะคะ คือเพิ่งออกมาไม่นานมานี้เอง
อุ้ยสโลว์ด้วย
เดี๋ยวบีบให้ดูก่อนเลย
อุ้ยด้านล่างเป็นสีขนมปัง
บีบหน้าแมวว้าว ฟิล์มกับฟิล์มนะคะ จะให้เพื่อนดูแบบใกล้ๆค่ะว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ เพราะว่าของจริงสวยมากชิ้นก็ใหญ่นะคะ สโลว์มากกลิ่นก็หอม
แท็กไม่มี
แท็กอะไรไม่มี ไม่มีลายเส้น
นั่นแหละ
นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ ตัวสกุชชี่ค่ะ ก็จะเป็นขนมปังหนอนนะคะ เห็นไหม นี่ก็จะเป็นหนอนเหมือนหนอน แล้วก็รายละเอียดด้านบนก็จะเป็นสี
สีขนมปัง
แล้วก็จะมีแบบว่าเป็นสีน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนนะคะ นี่เป็นเงา แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็นหน้าแมวสีดำที่ฟิล์มฟิลเลือกมานะ แล้วก็จะมีเป็นลายอื่นด้วยใช่ไหมน้องฟิว
ใช่เป็นลาย
มีเป็นลายหน้าแพนด้า แล้วก็อีกแบบหนึ่งฟิล์มไม่แน่ใจว่าเป็นแมวสีอะไรนะคะ นี่ก็จะมีทั้งหมด3แบบในปังหนอนนะคะ
ปังหนอน
นี่สวยมาก
ดุงดิงดุงดิง
อุ้ย รายละเอียดด้านล่างนะคะก็จะเป็นขรุขระเหมือนขนมปังใช่ไหมน้องฟิว
ใช่เมื่อกี้ที่ฟิล์มทำให้ดิ้นน่ะไม่ใช่ขนมปังยังไม่ตาย
ขนมปังยังไม่ตายขนมปังทำจากแป้งแล้วจะมีชีวิตได้ไงเนี่ย
ก็ตรงนี้ไงแมวดิ้นชิ้นนี้นะคะไม่มีลายเส้นนะคะ
แล้วก็คอลเลกชันของ Jumbo Bakery นะคะมีทั้งหมด3แบบค่ะมีปังหนอนแล้วก็เป็นเหมือนขนมปังวงกลมนะคะคล้ายๆ bun แล้วก็อีกแบบหนึ่งจะเป็นโคซองนะคะชิ้นใหญ่มากเลยแต่ว่าตัวโคซองยังไม่ออกนะคะเดี๋ยวฟิล์มลองขยำให้ดูเลยอย่างนี้
อุ้ย
จะพยายามไม่โดนเล็บนะ
อุ้ยมันเลยจะออกนะมันเลยจะออกลบนะลบนะ
เหมือนหนอนกำลังกระดึบกระดึบกระดึบ เนื้อนุ่มกลิ่นหอมแล้วก็ slow ที่สุดฟินมากๆเลยนะคะเพื่อนๆดูสิ slow มากขนาดบีบเบาๆนะเนี่ย
เร็วๆขึ้นเร็วๆขึ้นเร็วๆตึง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 
ยังขึ้นไม่หมดเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะลองบีบแบบ slow ที่สุดที่สุดของที่สุดเลยนะคะ เดี๋ยวบีบให้ดูนะ
ที่สุดที่สุดที่สุดจริงหรือเปล่า ยังไม่สุด เนี่ยตรงนี้ยังไม่
slow มาก คุ้มค่ามากกับการรอคอยนะคะ ของ Puni Maru ตัวใหม่
น้องพี่ขอ
นี่น้องฟิวลองบีบตรงหน้าแมวให้เพื่อนดู slow เหมือนแบบว่าปังหนอนแล้วมีไส้กรอกอยู่ตรงกลางป่ะแต่นี้เป็นหน้าแมว
อุ้ยชิ้นนี้ของใครเนี่ยของน้องฟิว
สกุชชี่ของ Puni Maru ตัวใหม่นะคะก็คือ Jumbo Bakery นะคะก็นุ่มหอม slow ฟินมากๆเลยค่ะชิ้นก็ใหญ่มากเลยนะคะสมกับการรอคอยของฟิล์มกับฟิลมากเลยค่ะคลิปต่อไปนะคะเดี๋ยวจะมารีวิวเป็นสกุชชี่เบเกอรี่ของ Puni Maru อีกแบบนึงให้เพื่อนดูกันนะคะจะเป็นตัวกลมใช่ไหมฟิว
ใช่ค่ะ
สำหรับชิ้นนี้ฟิล์มกับฟิลก็ชอบมากเลยค่ะฟิล์มชอบที่สุดก็คือความ slow
น้องฟิวชอบกลิ่นค่ะ
กลิ่นกาแฟนะคะนี่น่ารักมากเลยค่ะ
เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็กดให้พี่ฟิวกับน้องฟิวด้วยนะคะ
เพื่อจะไม่พลาดชมคลิปใหม่ของฟิล์มกับฟิลค่ะ
ค่ะ
ติดตามฟิล์ม
ฟิว
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel แล้วพบใหม่ในคลิปหน้านะคะ
Happy Channel
บ๊ายบาย